ค่ะอาจารย์เมื่อพูดถึงตัว M4 ไปแล้วนะคะก็แสดงว่าประเทศไทยตอนนี้ก็จะในเรื่องของการจราจรอ่ะก็จะค่อนข้างที่จะคล่องขึ้น
ครับ
ค่ะและในปีนี้นะคะอาจารย์ที่ผ่านมาเลยค่ะมอเตอร์โชว์ปี 2022 ได้ข่าวมาว่ายอดซื้อของรถไฟฟ้าค่ะอาจารย์ทะลุถึง1,000
อืม
คันเลย
อืม
บวกกับมาตรการนะคะที่สนับสนุนของรัฐบาลที่อุดหนุนในส่วนของส่วนลด 70,000 ถึง 150,000 บาท
ครับ
ค่ะทีนี้อาจารย์ค่ะได้อยากทราบเพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยที่ตอนนี้ค่ะเริ่มมีการใช้เริ่มมีการซื้อค่ะ ในอนาคต นวัตกรรมของรถไฟฟ้าตัวนี้จะสามารถทดแทนการใช้รถที่ใช้พลังงานจากเชื้อเพลิงจากน้ำมันได้ไหมคะ
โอเค แนวโน้มในตลาด
ค่ะ
มันก็มีการเติบโตสูงขึ้น ถ้าเราถามว่าประเทศไหนบนโลกที่กำลังใส่ใจทำเรื่อง Start Up เรื่องนี้เนาะก็จะมีในจีนที่เราเห็นว่าออกมาเต็มเลย แล้วก็มีในอเมริกา
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวค่อยๆเล่าให้ฟังเนาะว่า รูปแบบหรือแนวคิดในการพัฒนาตัวรถเนี่ยมันเป็นยังไง อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นเรื่องของการทำ Start Up ไม่ว่าจะเป็นเฉพาะเจาะจงเรื่องแบตเตอรี่อย่างเงี้ยมาละ
อืมค่ะ
เขาก็กำลังต่อยอดไปของการที่จะสู่ตัว ฝั่งที่เป็นไอออนลิเธียมขยับไปเป็นตัว solid state อันนั้นก็จะเป็นเรื่องเทคโนโลยีเนาะซึ่งก็จะต้องลุ้นกัน
ค่ะ
ส่วนใหญ่เขาก็พยากรณ์ไว้อีกประมาณสัก5 ปีมั้งหลังจากนี้ตัว solid state ก็น่าจะสำเร็จ นั่นก็หมายความว่า วิวัฒนาการของรถไฟฟ้าเนี่ยมันกำลังจะถูกต่อยอดไปอีกส่วนหนึ่งละอันนั้นในมุมเทคโนโลยีเนาะ <coughs> อีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจก็จะเป็นมุมของพวก charging station ซึ่งบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีรถไฟฟ้าแล้ว มีแบตเตอรี่ที่ดีแล้ว แล้วรถไฟฟ้าจะชาร์จในลักษณะไหนดี ถึงจะสะดวกสบายรวดเร็ว
ค่ะ
<coughs> คราวนี้เดี๋ยวย้อนกลับมาเล่าภาพให้ฟังก่อนว่าจริงๆแล้วไอ้ตลาดเฉพาะตัวรถ EV เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เวลาเขาทำเนี่ยเขาสนใจอะไร จริงๆจะมีตั้งแต่สนใจเป็นตลาดทั่วๆไปคำว่าตลาดทั่วๆไปก็จะเป็นรถซีดาน
อืม
รถสปอร์ตอย่างเงี้ยมันก็จะมีของ NIO ของจีน มันจะมีในเรื่องของ Xpeng อย่างเงี้ยก็จะเป็นของจีน ส่วน เจ้าอื่นๆในอเมริกาเนี่ยครับมันจะเริ่มออกแบบรถที่เหมือนมี segment ที่ชัดเจนละ อย่างตัวอย่างก็จะมี Luxury EV อย่างของ Lucid อย่างเงี้ยก็จะออกมาเป็นแบบโฉบเฉี่ยวเลย แล้วก็จะมี Bollinger ที่เน้นในเรื่องของการเป็นรถแวนเอาไว้ขนของ
ค่ะ
ซึ่งความน่าสนใจก็คือ EV ที่เราเห็นในตลาดเมืองไทย มันกำลังได้รับความนิยม เรากำลังอาจจะบอกได้ว่ามันเป็นจังหวะของ mass
อืม
introduction อยู่ว่ามันมีลักษณะของตัวรถที่เป็น basic แบบนี้นะ แต่ในอนาคตแนวโน้มเนี่ยครับรถมันก็จะมีการพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ segment หรือความชอบของคนเนี่ยให้ละเอียดมากยิ่งขึ้น แล้วก็เทคโนโลยีที่เขาใช้พัฒนาเนี่ยก็จะมีเหมือนแบบเปิดโอกาสให้คนสามารถที่จะ customize รถของตัวเองได้ ในอเมริกาก็จะมีบริษัทบริษัทหนึ่งชื่อ Canoo ซึ่ง ใช้ แคสซีเป็นตัว template แล้วก็เราสมมุติว่าอยากได้รถแบบไหนมีฟังก์ชันยังไง เราก็สามารถที่จะบอกบริษัทเนี่ยให้ผลิตตอบโจทย์เราได้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เป็นการแข่งเฉพาะเรื่องของการมีเครื่องยนต์
ค่ะ
หรือการมีรถ EV แล้ว มันกลายเป็นว่าเฮ้ยรถ EV เนี่ยมันมีทางเลือกมากยิ่งขึ้นนะ
อื
มันกว้างมันจะมี
ม
segment ที่พยายามที่จะตอบโจทย์ความต้องการของคนเนี่ยให้มันละเอียดมากยิ่งขึ้น <coughs> นอกจากนี้เนาะถ้ามันย้อนกลับไปแล้วมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวการเดินทาง
ค่ะ
ต่างจังหวัดเป็นเหมือน mass transportation เนี่ย มันก็จะมี Arrival ที่เป็นของอังกฤษ ซึ่งบริษัทนี้เขาก็พยายามที่จะ <coughs> พัฒนาเป็นเหมือนรถบัส เป็นรถขนของ ส่วนหนึ่งเขาก็ทำตัวการออกผลิตภัณฑ์เนี่ยทำควบคู่กับของ Uber แล้วถ้าเกิดเป็นอีกบริษัทหนึ่ง ชื่อ Easy Mile บริษัทนี้ก็จะทำรถเหมือนกันแต่ว่าเป็นรถที่เป็นรถบัสขนาดเล็ก
ค่ะ
แล้วก็เอาไว้ใช้ในการขนส่งคนอยู่ประมาณ 20 กว่าคน
อืม
ซึ่งถ้าเทียบไปแล้วก็เหมือนรถตู้ที่ใช้อยู่นะครับ แต่ว่าความแตกต่างเนาะมันคือรถ EV ซึ่งความแตกต่างของรถ EV เนี่ยมันไม่ได้จบเพียงแค่ มันแค่ประหยัดอย่างเดียว แต่มันตามมาด้วยเทคโนโลยีที่อย่างตอนแรกทิ้งไว้เนาะที่เป็นเรื่องของตัว IoT
ค่ะ
พวกนี้มันก็จะมีเซ็นเซอร์ที่เป็นในเรื่องของการ detect เป็นเซ็นเซอร์ที่บอกว่าส่งกระจายเรดาร์ออกไป พอเวลามัน
อืม
รถเริ่มกระชั้นกันเสร็จปั๊บมันก็เริ่มมีการเตือนให้ลดความเร็ว เพราะฉะนั้นแนวโน้มของตัว EV กับ Autonomous Vehicles ที่มีการใส่พวกแบบเทคโนโลยีที่เป็นเซ็นเซอร์หรือ IoT เสริมขึ้นเนี่ยครับระยะยาวมันก็ทำให้การเดินทางเนี่ยมันก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตลาดในอนาคตเนี่ยมันก็จะมีมุมของ
ค่ะ
1 ทางเลือกให้คนเยอะมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
2 มันก็จะเป็นเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของการใช้พลังงานที่น้อยลงและความปลอดภัย คราวนี้มีเคสหนึ่งที่อยากเล่าให้ฟังมากๆเลยมันชื่อบริษัท Aptera Aptera เนี่ย เป็นลักษณะแนวคิดของ EV เหมือนกัน แต่เป็น EV ที่ไม่ชาร์จ ก็คือติดโซลาร์พาเนลเข้าไปในรถเลย
หมายถึงก็คือใช้จากพลังงานแสงอืม
แสงอาทิตย์ใช่ครับ ขับไปปั๊บจอดชาร์จ
ค่ะ
แล้วขับไปต่อ ปัจจุบัน range ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ60 กิโลเมตรอย่างเงี้ยนะครับ
คือมันใช้ได้จริงใช่ไหมคะ
ใช้ได้จริง
แบบว่าหมายถึงว่าพลังงานเพียงพอต่อการใช้งาน
ต่อหนึ่งชาร์จก็จะไปได้ประมาณนั้นนะครับ 40-60 กิโลเมตร
อื
แต่ว่าหน้าตารถมันก็จะแปลกๆหน่อย
ม
หน้าตามันคล้ายๆเหมือนเครื่องบินมีล้อใช่ครับใช่แต่ว่าความน่าสนใจก็คืออันนี้เป็นอีกมิติละ
เหมือนยานอวกาศไหมคะอ๋อ
ที่เราไม่ได้พูดถึงตลาดที่มัน mass แต่ว่ามุมนี้มันก็คือ ไม่จำเป็นจะต้องมาคอยใช้ charging station
อื
แต่รถของคุณเนี่ยเมื่อซื้อเสร็จปุ๊บ
ม
ชาร์จด้วยตัวเองไปด้วยตัวเอง แต่มันก็ในปัจจุบันเนาะ
ค่ะ
มันก็อาจจะเป็นการเดินทางแบบหนงหนิงหนงแกลงไปแล้วก็หยุดเอ้ยเหนื่อยก็พักนะ ซึ่งมันอาจจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนที่ กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตก็ได้เนาะเพราะว่าชีวิตไม่ได้เร่งรีบอะไรมากมายนะ
ค่ะ
อันนั้นก็จะเป็นมุมของตัวตลาดรถเนาะ